แนะนำเครื่องมือดีๆสำหรับเริ่มทำ YouTube โอเค เราไปดูกันเลยว่าเป็นเครื่องมืออะไร สวัสดีครับ อยู่กับผม Airwavy Official ไม่ใช่ Official นะครับ Official วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือดีๆสำหรับการทำ YouTube เริ่มต้นการทำ YouTube เนี่ยนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะหน้าตามันเป็นยังไง มันใช้ง่ายไหมหรือว่ามันช่วยยังไงได้บ้าง โอเค เราไปดูกันเลยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดถูกอย่างบนหน้าจอโยวิดีให้กับกินด้วยนะครับ เพื่อเป็นในการทำคลิปต่อไปของผม Airwavy Official กดติดตามสู่ 1,500 sub ไปพร้อมกันเด้อโอเค ไปดู นะครับเครื่องมือดีๆนะครับที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับก็ชื่อว่า vidIQ นั่นเองนะครับเป็นเครื่องมือในการทำ YouTube นะครับเริ่มต้นเลยแนะนำมากนะครับหรือว่าสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กออนไลน์ต่างๆนะครับก็แนะนำนะฮะโอเคก็เว็บไซต์ vidIQ เนี่ยก็เป็นเว็บไซต์ที่ เป็นเว็บที่ช่วยในการคำนวณเรื่อง SEO หรือว่าเป็นเรื่องของ การทำแบบperformance ต่างๆ เกี่ยวกับช่องเราเนี่ยนะ SEO ก็คือเป็นพวกแบบเป็นแท็กอะคล้ายๆแท็กที่ทำให้ผู้คนหรือว่า user เนี่ยค้นหาเราเจอได้นั่นเองนะครับนะฮะพวกนี้ก็สามารถทำได้ด้วยกันนะครับเนี่ยนะฮะหลายคนใช้ vidIQ นะครับ อันนี้มันดีจริงๆ ผมมาแนะนำเลย อันนี้ไม่ได้จ่ายนะ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำเฉยๆนะครับ <laughs> ที่คิดว่าผมจ่ายไม่ใช่นะครับนะฮะก็ install vidIQ นะครับก็อันนี้ถ้าสำหรับในคอมนะครับ เราก็ไปโหลด extension ของ YouTube มานะนะฮะ extension ของ Chrome มาเนี่ยนะ ใครใช้ Chrome ก็โหลดได้เลยนะครับ vidIQ Vision for YouTube กดมาได้เลยนะครับกดโหลดตรงนี้ฟรี มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้ปุ๊บนะให้เรากด ให้เราล็อกอินก่อนนะครับล็อกอินมันจะมีหน้าล็อกอินมาให้นะครับ เราต้องไปสมัครที่เว็บก่อนนะกด free sign up นะครับ แล้วก็สมัครอะไรไปนะฮะนั่นเองนะ แล้วก็อาจจะมีให้confirm บ้างหรือว่า sign up with your Google account ได้เลยนะครับแล้วก็เอามาใส่ในนี้ครับ เอาที่ทุกอย่างที่เราใส่เนี่ยถ้าใช้ Google Account ก็ใช้อีเมล password Google Account เลยใส่ในนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เนอะนะฮะ จากนั้นแล้วก็ลองเข้า YouTube ดูครับ ถ้าผู้ชมลองเข้า YouTube ดูใช่ไหมsearch อะไรก็ได้ เนี่ยเห็นไหมคุณก็จะเจอไอ้ Search Panel ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมันก็คือการทำ performance หรือว่า SEO ต่างๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมีนู่นนี่นั่นแนะนำด้วยนะครับแล้วก็ไปดูอะไรนะฮะอะไรพวกนี้นะ มีช่องที่ทำช่องที่ผู้คนค้นหาแล้วก็ไปดูช่องนี้มากที่สุดก็มีเหมือนกันนะครับ สมมุตินะ เอาช่องผมนะ โอเคก็ นี่ฮะ เราก็จะเห็นแถบด้านข้างนี่ครับว่ามันมีนู่นนี่นั่นนะฮะ อย่างเช่น vidIQ Score นะครับ เป็น performance นะฮะที่ vidIQ มันคำนวณให้เราแล้วเนี่ยนะว่าคลิปเรามันเหมาะสมแค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะวิวก็มีนะครับบอกละเอียดด้วยนะ อันนี้ก็แบบการคงผู้ชมไว้เออไม่ใช่ดิ เป็นระยะเวลาการความยาวของวิดีโอนะครับ average นะครับ เฉลี่ยโดยก็ประมาณนี้อะไรประมาณนั้นนะครับน่าบึ้งเลย ดูคลิปผมด้วยนะ แล้วก็นี่นั่น dislike 2 dislike อยู่น้อยมากนะ แล้วก็ vidIQ SEO score นะ vidIQ ที่SEO ที่ผมอธิบายไปแล้วก็คือการทำให้คนเข้าค้นหาเราได้เยอะนั่นเองนะครับ ยิ่งคะแนนเยอะเนี่ยยิ่งคนค้นหามีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ มีประสิทธิภาพเยอะกว่านั่นเองนะ อันนี้ไม่ได้รับประกันนะครับว่าเราค้นคลิปคนจะค้นหาคลิปเราเจอนะครับ อันนี้ก็ต้อง เป็นเรื่องของความนิยมหรือเทรนด์ด้วยนะครับนะฮะ แล้วก็จะมีกราฟให้เราดูด้วยนะครับว่า 1 วันผ่านไปมีคนดูกี่คนนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีการ optimization checklist นะครับว่ามันเหมาะสมหรือไม่อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีแท็กด้วยนะครับ แท็กของเราเนี่ยว่ามันคืออะไรนะครับ แท็กของเราเนี่ยนะที่เราใส่ไปเนี่ยดูได้หมดเลยนะฮะแอบดูได้หมดเลยนะฮะต้องเรียกว่าแอบเลยดีกว่านะฮะแล้วก็บอกประเทศนู่นนี่นั่นด้วย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องมือเด็ดๆในการทำ YouTube นะครับประมาณนี้เลยนะ ก็ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างอย่างเช่นการลงคลิปอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเช่นเดียวกันนะครับ เช่นการทำ SEO ที่ผมเคยบอกไปแล้วนะฮะอ่ะโยนคลิปมาสักคลิปหนึ่งแหละนะ คลิปนี้แล้วกัน นะคลิปนี้นะฮะ โยนเข้าไปปุ๊บ มาก็จะมี upgrade to pro upgrade to pro อันนี้ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ มีแบบ plan หลาย plan เลยอะนะฮะ plan ก็จะมี ประมาณ 4 plan มั้ง4 plan นะครับ Basic นี่ฟรีนะฮะ Pro นี่ก็ต้อง Pro 7.50 นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติมากมายนะครับ Boost ก็ Boost เข้าไป Boost Plus ก็แพงหน่อยนะฮะ 415 ดอลลาร์นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็จะทำ SEO ให้เราด้วยนะครับอันนี้ก็ มีแนะนำอะไรต่างๆนะฮะใส่ปกคลิปอะไรพวกนี้ได้หมดนะ แล้วก็ new feature compare ก็คือเปรียบเทียบปกคลิป แล้วก็ทำ SEO ก็อยู่ตรงแท็กเนี่ยครับ เวลาเราใส่แท็กปุ๊บเนี่ย เราจะพิมพ์เข้าว่า hello นะ ชื่อเราสมมุติคลิปเราทำเกี่ยวกับ hello แล้วกันนะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นบาร์ไทยขึ้นมาให้ดูเลยอย่างเงี้ยนะฮะ ให้เราเลือกอะไรประมาณนั้น ถ้าอยากได้เพิ่มนะครับ ก็ต้องปลดล็อกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ใส่แท็กได้เลยไม่ต้องมาพิมพ์เองปกติเนี่ย ยูทูป ธรรมดาเนี่ยก็ให้เราพิมพ์เองนะฮะ มันไม่มีอะไรขึ้นมานะ นะฮะ อ่ะก็กดเข้าไปนะครับว่าจะเอาอันไหนได้หมดนะฮะท่านผู้ชม อ่ะกดเข้าไปนะฮะ อ่ะไม่ได้อีก ปึ๊บ อ่ะไม่ได้ มันก็จะมีอันนี้ให้เลือกด้วยแนะนำ3ตัวนี้นะฮะ ถ้าอยากได้เพิ่มก็ต้องอัปเดตเป็น Boost ครับ มันก็จะแนะนำเป็นบานไทยมาเลย20 40 50 อันนะฮะ เนี่ยเราก็กดบวกเข้าไปได้นะฮะ มันเป็นการแนะนำของ vidIQ นะครับ ตัว vidIQ เนี่ยแนะนำแท็กที่จำเป็นหรือแท็กที่สามารถค้นหาได้ง่ายอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สามารถไป search อะไรกันได้นะครับอ่ะสปง space อย่างเงี้ยได้หมดนะฮะ กดเข้าไปอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย